สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ ปู่โรจน์กินแซ่บ วันนี้จะพามากินของแซ่บๆอีกแล้วครับ สมชื่อเลยครับผม ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ กระดูกหมูอ่อนๆ ต้มน้ำซุปเข้มๆครับ โอ้ แซ่บแน่นอนครับวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ ที่ติดตามปู่โรจน์กินแซ่บมาโดยตลอดนะครับเด้อ ให้กำลังใจปู่โรจน์ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินเนี่ยครับ ต้มแซ่บนะครับ มาครับ มากินต้มแซ่บกระดูกหมูพร้อมกันครับ ลำๆนะครับเนาะ มา เตรียมข้าวเตรียมของมาเลยครับ แล้วก็มีผักสดนะครับผม ผักสด แล้วก็มีข้าวเหนียว วันนี้จะมีข้าวเหนียว เนี่ยครับ ข้าวเหนียวดำ นี่ครับผม หอมๆ แล้วเราก็ใส่พริกสักหน่อยเนาะ โรยพริกสักนิดครับ อุ้ย ให้มันหอมๆครับผม กลิ่นพริกมันจะได้หอม ใส่น้ำเข้าไป โอ้โห พอละ พริกบางส่วนก็ใส่มาแล้วครับ นี่ก็ใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง ให้มันออกเผ็ดๆ นี่ครับ โรยน้ำมันนิดนึง ชุ่มๆ แล้วสดๆ น้ำ เหมาะครับผม แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วครับผม น้ำจิ้มแจ่ว มาครับผม มาลำๆ แซ่บๆ ด้วยกันครับ โอ้ เหมาะครับ ซดน้ำ อันนี้รสชาตินี่จะออกแซ่บนะครับ ออกเปรี้ยวนำ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบรสครับ นัวๆ แซ่บๆ น้ำจิ้มแจ่ว แซ่บแซ่บ อื้อหือ เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บไปอีกแบบนะครับ รสชาติจะเข้มข้น นุ่มๆ เลยครับผม รสชาตินะ บอกเลยว่า แซ่บแซ่บครับ เข้มข้น ออกส้มๆ รสจัดๆ ครับผม เผ็ดๆ กระดูกนี่บดเคี้ยวได้หมดเลยครับผม บ่แข็งครับ เหมาะครับ กินน้ำแก้เผ็ดก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หื้อช่องปู่โรจน์ด้วยเด้อครับผม เป็นกำลังใจหื้อปู่โรจน์กินแซ่บครับผม ได้หาของลำๆ ครับ มากินหื้อพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผม กะวันนี้กะกินบ่สุภาพแบบไหนกะต้องขออภัยครับทุกๆ ท่านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนอะ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม